สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาไปหากล้วยครับ หาตัดกล้วย เห็นนกเห็นกามาวนอยู่นี่ครับ คาดว่าสิมีกล้วยสุกครับ เครือนี่บ่สุกครับ แห้งแล้งหลายพี่น้อง กล้วยเหี่ยวเบิดครับ เห็นเหลืองๆ อยู่ในกล้องนี่แสงแดดเด้อครับ แสงแดด บ่แม่นมันสุกครับ นี่ แดดส่อง มดแดงมาเฮ็ดฮังใส่ พุ้น เหลืองเบิดครับ กล้วยครับ ออกปีใหม่ก็แห้งครับ คาดว่าสิบ่ตรงแล้วครับ แห้งแล้งหลาย ปลูกเป็นดินทรายครับ ปลูกไว้เป็นดินทราย นี่ครับ นี่ แห้งคอหัก อ๋อ นี่เด้เครือมันพี่น้อง นี่เครือเพิ่น มดแดงกับอันนี้ แห้งๆ เดี๋ยวตัดก่อนครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ กล้วยสุกคาเครือ สามหวีครับ กล้วยบ่ตรง สามหวี มาหาอีกต่อไปครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง แห้งแล้งก็ยังออกดอกออกหน่วยอยู่ ตัวนี้ก็จะได้สามหวีคือกันนะครับ สุดแล้วครับ บ่สมบูรณ์ พู้น ตั้งพู้นก็ออกคือกัน อันนี้กล้วยต้นนี้พันธุ์พระเทพเลยนี่ครับพี่น้อง นี่ใบหนา ออกลูกได้ลูกหนึ่งแล้วครับ พ้ออีกแล้วครับ กล้วยครับ สุกคาเครือครับ นี่ อีกต้นหนึ่งครับ แต่เครือบ่ใหญ่ เครือบ่ใหญ่แต่ก็มีหน่วย มีมดแดงนำ มดแดงก็บ่มีหม่องอยู่ โอ้ เป็นตาหวานแท้ สุกคาเครือ ครับ กล้วยสุกครับ ปิดมาแล้วครับ แบบหวานพี่น้อง เห็นว่านั่งครับ ครับ หวานแฮงพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปตัดครับ ได้มาแล้วครับ สามเครือครับ นี่ ห้อยนกกินครับ ห้อยนก อันนี้ผมกินบางหัน กินไปสองหน่วยแบบหวาน อันนี้ก็จะหวานคือกันนี่ ก็นกคนกินไปเครื่องหนึ่ง เสียดายครับ ธรรมศาสตร์สร้างให้ นี่ครับ นกกินเครื่องหนึ่ง ผมก็กินเครื่องหนึ่ง แซ่บ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
โอ้ กินเป็นตาแซ่บแท้บาดนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า